สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์ไปพร้อมๆกันนะครับ โปรเจคเตอร์นี้เป็นโปรเจคเตอร์จีนหรือว่า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์หรือมินิโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้ทุกๆท่านดูนะครับอ่ะ อันดับแรกเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนครับ อ่าเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับไฟก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสี อ่าเหลืองๆนะครับนี่ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับวิธีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของโทรศัพท์มือถือ ให้เราต่อ Wi-Fi ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับโทรศัพท์มือถือนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ต่ออยู่แล้วนะครับให้เปิด Bluetooth นะครับ นอกจากเปิด Wi-Fi แล้วเปิด Bluetooth ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะครับเมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเมื่อเปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth แล้วให้เราไปที่ Setting นะครับ นี่ครับการตั้งค่านั่นเองนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าการตั้งค่านะครับ เมื่อการตั้งค่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมใช้มือถือไอ Xiaomi นะครับตัวนี้ก็ตัวเลือก การเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ Xiaomi เขาเขียนแบบนี้นะครับแล้วก็ การแสดงผลแบบไร้สายนะครับตรงนี้แตะไปเลยครับ การแสดงผลแบบไร้สายนะครับเปิดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราทำการ การฉายภาพนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ให้เปิดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เอ็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็การฉายภาพนะครับมาตรงนี้เอาเดี๋ยวเข้ามาใหม่ให้ดูนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่าแล้วมาที่ ตัวเลือกตัวเลือกการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่การฉายภาพนะครับตรงนี้นะครับการฉายภาพแตะไปเลยครับ การฉายภาพนะครับแล้วเราก็แตะตรงนี้เปิดไปเลยนะครับเปิดการฉายภาพนั่นเองนะครับนี่มันก็จะหลังจากที่เปิดนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ทำการเปิดนะครับมันก็จะค้นหาอุปกรณ์ เจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมันชื่อว่า มิล่านะครับนี่มิล่า บางเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่มันจะโชว์แบบนี้แต่ชื่อจะไม่เหมือนกันนะครับชื่อของโปรเจคเตอร์แต่ละรุ่นตัวนี้มันชื่อว่ามิล่านะครับเมื่อเห็นแล้วให้เราแตะไปเลยครับ แตะไปมันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ตรงนี้นะครับหมุนเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะหมุนอยู่แบบนี้หน้าจอตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อได้มันต้องเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือเรานะครับนี่ครับ อ่าไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่นะครับเชื่อมต่อใหม่ถ้าไม่เห็นก็เชื่อมต่อใหม่นะครับ เมื่อสักครู่นี้มันฟ้องว่าไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใหม่นะครับนี่ครับเห็นแล้วขึ้นมาอีกแล้วล่าสุดแตะไปเลยครับ แตะตรงคำว่ามิล่านะครับ แตะไปมันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่แบบนี้ให้เรารอนะครับ รอการเชื่อมต่อนะครับ รอการเชื่อมต่อนี้ครับมาแล้วครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อได้นะครับ มันเชื่อมต่อได้แล้วหน้าจอมันก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือเราแบบนี้นะครับ ให้เราออกจากมือถือแล้วก็ไปที่ อ่า YouTube ได้เลยนะครับ เราจะดูจาก YouTube นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะวางบนนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่นะครับ เชื่อมต่อมือถือแล้วเราก็ไปหาหาคลิปก็แล้วกันแต่ผมเซฟไว้ใน YouTube อ่าส่วนตัวผมนะครับ ผมมีไฟล์ภาพยนตร์ที่ผม แชร์มาไว้อยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่าไหน หาดูไฟล์ภาพยนตร์ในมือถือเรานี่ระหว่างนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับตัวอย่างภาพยนตร์ อ่ะลองเล่นดูเลยนะครับนี่ครับ หน้าจอมันก็จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมแตะให้เต็มจอนะครับ แตะตรงนี้นะครับ ให้เต็มจอนี่ครับ มาแล้วนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวปิดผ้าม่านก่อนนะครับ มันจะได้มืดๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ หน้าจอมือถือเรามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าเอาความละเอียดนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาความละเอียดสูงๆไว้เลยนะครับ อ่าขั้นสูงเลยเอา หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะ ดูภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับ อ่ะนี่ครับ หน้าจอมือถือเราเป็นยังไงนะครับ ในโปรเจคเตอร์ก็จะในจอก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ดูครับภาพโอ้สวยครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยมากๆครับ นี่ครับ นี่เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้ Sisaket Channel เสนอขายในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ ต่อมือถือได้สบายๆง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูภาพก็โอเคนะครับ ถ้าเราดูมืดๆผมปิดผ้าม่านไว้นะครับ แต่แสงก็ยังเล็ดลอดเข้ามาได้ข้างหลัง ข้างบนก็มีแสงเข้ามาเช่นกันนะครับ แต่ภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณผู้ชมโอเคในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับมินิโปรเจคเตอร์นะครับ คุณผู้ชมครับ เชื่อมต่อกับมือถือครับ คุณผู้ชมดูครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ผมทำการทดสอบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชม สวยงามนะครับ ภาพสวยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมินิโปรเจคเตอร์ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์จีนเนี่ย ถือว่าสภาพเครื่องก็ยังสวยนะครับ ที่สำคัญลำโพงดังมากๆนะครับลำโพงตัวนี้นี่ผมเปิดเบาๆเองนะครับ ถ้าเร่งขึ้นมาเนี่ย จะดังไปกว่านี้เยอะเลยนะครับ ของจีนแต่ทำไมเสียงลำโพงนี่ดังแจ่มจริงๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเขาทำมาดีนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยครับคุณผู้ชมครับ
Time to wake up.
สำหรับโปรเจคเตอร์มินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ